โอเคครับวันนี้ก็เดี๋ยวสิไม่แนะนำตัวหน่อยเหรอนะครับคุณเต้
<laughs> ผมชื่อแอตเตอร์ครับ
โอเคคุณเต้กับออโต้นะครับ
ผมเคย เล่านิทานไปแล้วครับสองเรื่อง
แต่วันนี้ไม่ได้ยังไม่ได้เล่านิทานนะวันนี้ทำอะไรครับเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
เล่นเพลง Happy Birthday ให้คุณครูครับ
เย้รู้จักอาทิตย์ที่แล้วเป็นวันเกิดของครูเต้นะครับเดี๋ยวนี้ออโต้เลยมีเซอร์ไพรส์ครูเต้นิดนึงแต่วันนี้แอบซ้อมมาแล้วเนาะซ้อมกันแล้วใช่ไหม มั่นใจนะลุยเลยนะโอเคลุยมาหนึ่งสองสาม
ได้
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ว้าวนี่ทำได้ดีเลยแหละ โอเค thank you ครับ